สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยเนาะก็แอดก็มาลงเป็นแนวทางนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกร้อยบนเล่นรูดบน รูดบนก็คือกดบน สิบเก้า ประตู แล้วก็เอาเลข สาม ตัวนี้ไปเล่นไปกดนะคะ ก็ตัดเลขซ้ำด้วยนะจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ตัวนะคะ รอบที่ สามสิบเอ็ด เอาเลข หก เลข เจ็ด เลข แปด ไปเล่นรูดบนกดบน สิบเก้า ประตูแล้วก็ตัดเลขซ้ำจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ตัวเราสุ่มตัดเอาอีกหนึ่งตัวเหลืออยู่ ห้าสิบ ตัวนะคะยี่กีจะให้ หนึ่ง บาทเท่ากับ เก้าสิบ เก้าสิบ ลบต้นทุนแล้ว ห้าสิบกำไร สี่สิบ บาทเลยเนาะแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางเข้ายาวมากเลยนะคะรอบตั้งแต่รอบที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงรอบที่ สามสิบ หลุดหนึ่งรอบนะคะ เข้ายาวมากเลย ก่อนนำเล่นเช็คก่อนนะว่าสูตรนี้ยังเข้าอยู่ไหมหรือว่าหลุดไปแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมยกตัวอย่างเช่นรอบที่ สามสิบ รอบที่ ยี่สิบเก้า มาคำนวณร้อยบนก็คือ สอง บวกร้อยบนก็คือ สอง สองบวกสอง ได้ สี่นะเพิ่มไม่ได้ สาม ตัว มี สี่ มี ห้า มี หก รอบที่ สามสิบ ออก สาม สอง สี่ สี่ ห้า รูดบนนะคะอ่าสี่เข้านะ รอบที่ สามสิบเอ็ด รอบที่ สามสิบ มาคำนวณร้อยบนก็คือ สาม บวกร้อยบนก็คือ สาม สามบวกสาม ได้ หกนะเพิ่มให้ได้ สาม ตัวมี หก มี เจ็ด มี แปด รอลุ้นรอบที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งสูตรนี้ร้อยบนบวกร้อยบนเข้าหลายแบบมากเลยเข้าวินวินล่างนะคะ วิน สอง ตัวล่าง จับวิน แปด ตัวล่างนะคะ เข้าแล้วก็รูดบน สาม ตัวก็เข้ารูดบน สี่ ตัวก็เข้ารูดล่าง สอง สาม ตัวก็เข้ารูดล่าง สี่ ตัวก็เข้า แล้วก็เจาะเจาะ สอง ตัวก็เข้านะแอดก็เลยเอารูด เพราะว่ารูดนี้จะปลอดภัยในเรื่องของเลขเบิ้ลนะคะ ถ้าเลขเบิ้ลเข้าคือคือสูตรเรายังเข้าอยู่ก็คือจะได้นะคะ ข้อดีของรูดเนาะแอดก็มาลงเป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ